ในวิดีโอที่แล้วเราได้เรียนเกี่ยวกับ time expressions ที่ใช้ของ past continuous tense กันใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะทุกคน EvA VTutor ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนการใช้ของ past continuous tense กันนะคะ โอเค let's begin. Past continuous tense นั้นการใช้แบ่งมาเป็น สี่ รูปแบบนะคะ รูปแบบแรกคือ actions in progress at a specific time in the past หมายความว่าอะไรสักอย่างที่เกิดขึ้นในจุดจุดหนึ่งในอดีตค่ะ เรามาดู timeline กันนะคะ ในจุดจุดนั้น สิ่งเหล่านั้นกำลังเกิดขึ้นอยู่ค่ะ At eight p m last night, I was watching Netflix. เมื่อคืนตอนสองทุ่ม ฉันกำลังดู Netflix อยู่เลย เขาบอกเจาะจงเลยนะคะว่า eight p m We were waiting in line for the Blackpink concert tickets at six a m ต่อคิวรอซื้อตั๋วคอนเสิร์ตของ Blackpink ตั้งแต่หกโมงเช้าแน่สองตัวอย่างนี้ก็จะบอกเลยว่า eight p m six a m วิธีที่สองคือสอง action นั้นเกิดขึ้นพร้อมๆกันในอดีตค่ะ I was eating ramen while watching anime. ฉันนั่งกินราเมงอยู่ แล้วก็ดูอนิเมะไปด้วย She was playing basketball while I was cheering for her. เธอกำลังเล่นบาสอยู่ ส่วนฉันกำลังเชียร์เขาค่ะ นั่นเป็นสิ่งสองอย่างที่เกิดขึ้นพร้อมกันนะคะ วิธีที่ สาม คือ action interrupted by another action. เหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นอยู่ แล้วอยู่เฉยๆมีอีกเหตุการณ์หนึ่งมาขัดจังหวะเราค่ะ I was taking a selfie when my phone went out of battery. ฉันกำลังเซลฟี่ตัวเองอยู่ดีๆเลยเฉยๆมือถือแบตหมดค่ะ I was trying to sleep when my cat started jumping on me. เราอะกำลังนอนอยู่ดีๆเลย ส่วนแมวของฉันเนี่ยอยู่เฉยๆก็กระโดดใส่ฉันเลย เคยเกิดขึ้นกับใครไหมคะ วิธีสุดท้ายของ past continuous tense คือ describe a past scene อธิบายเหตุการณ์หนึ่งเป็นแบบฉากๆเลยค่ะ แต่ว่ารูปแบบอดีตนะคะ My teacher was explaining the lesson. Some students were taking notes, and I was just staring at the clock waiting for lunch. คุณครูกำลังอธิบายบทเรียนอยู่ นักเรียนบางคนก็ยังจดโน้ตอยู่ ส่วนฉันน่ะก็จ้องแต่นาฬิกา รอว่าเมื่อไหร่จะพักเที่ยงสักที โอเค that's all for today. ขอบคุณมาก ๆ นะคะที่มาชมคลิปนี้ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจการใช้ past continuous tense ได้มากขึ้นนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรถามที่คอมเมนต์ได้เลยค่ะ ในวิดีโอหน้าเราจะอธิบายว่าการใช้ sentence นี้ในประโยคยังไงค่ะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะ เจอกันคราวหน้าค่ะ บ๊ายบาย